เตรียมเสนอต่างชาติเข้าไทยขยายเวลาฟรีวีซ่าเป็น สี่สิบห้า วัน ยกเลิกค่าธรรมเนียมวีซ่าเพิ่มเติมจากการขอยกเลิก Thailand Pass อันนี้น่าจะเป็นการเสนอ เพิ่มเข้าไปอีกในวันที่จะประชุมสบคนะครับ คิดว่า เพราะว่าเขาก็เตรียมจะเสนอยกเลิก Thailand Pass อยู่แล้ว แล้วก็เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกให้ชาวต่างชาติ คืออยากให้มาเที่ยวมากขึ้นนั่นแหละ ฟรีวีซ่าของเดิมที่ได้กันอยู่ประมาณ ห้าสิบ กว่าประเทศ ก็จะขอขยายกลับมาเป็น สี่สิบห้า วัน คือเคยได้มาครั้งหนึ่งแล้วในช่วงประมาณปลายปีที่แล้ว เอ่อ คือปีที่แล้วนั่นแหละ แต่ว่าอยู่ดีๆก็ยกเลิกไปกลับมาเป็น สามสิบ วันเหมือนเดิม ก็จะขอเสนอให้กลับมาใหม่เป็นฟรีวีซ่า สี่สิบห้า วัน แล้วก็ค่าธรรมเนียมวีซ่า คือไม่รู้จะยกเลิกอะไรบ้าง หรือ หรือจะยกเลิกหมด เพราะว่า อ่า ถ้าฟรีวีซ่าเนี่ยก็ไม่ต้องเสียอยู่แล้ว ก็คือสามารถหอบกระเป๋ามาได้เลยวงเล็บ ถ้าไม่ต้องขอ Thailand Pass แต่ถ้าคนขอวีซ่า หรือบางประเทศที่โชคร้ายไม่ได้ฟรีวีซ่า เอ่อ ได้แค่ขอเป็นวีซ่า on arrival คือต้องมาทำที่สนามบิน ก็ต้องเสียค่าธรรมเนียมแพง อันนี้จะขอยกเลิกในส่วนนั้น แล้วก็ไม่แน่ใจว่าสำหรับประเทศที่ไม่ได้ฟรีวีซ่า หรือได้แค่ on arrival เนี่ย จะขยายให้ได้ฟรีวีซ่าด้วยเหมือนกันไหม ครับ สรุปว่าคนที่ได้ฟรีวีซ่าอยู่แล้ว สามสิบ วัน ก็มีโอกาสจะได้ขยายเป็น สี่สิบห้า ต้องติดตามดูว่าเขาจะให้เมื่อไหร่ ส่วนแล้วก็ไม่ได้ต้องเสียค่าอะไรอยู่แล้ว แต่ส่วนคนที่ขอวีซ่าเข้ามา ซึ่งซึ่งจะอยู่นานกว่า นานกว่า สี่สิบห้า หรือคนที่ได้แค่ประเทศที่ได้แค่วีซ่า on arrival ซึ่งจะอยู่ได้แค่ สิบสี่ วันเท่านั้นเองด้วยนะ จ่ายตังค์ต้องมาทำที่สนามบิน แถมยังอยู่ได้แค่ สิบสี่ วัน ก็อาจจะได้ยกเลิกค่าธรรมเนียม หรือเผลอๆอาจจะได้ฟรีวีซ่าด้วยก็ได้ อันนี้ต้องดูอีกทีหนึ่งว่า เอ่อ เขาจะให้ยังไงบ้างนะครับ เพราะล่าสุดเพิ่งจะให้ฟรีวีซ่าให้กับคนที่มาจากซาอุดิอาระเบียไป คือให้กับชาวซาอุ แต่ว่าคนไทยเข้าซาอุนั้นเหมือนกับว่ายังต้องขอวีซ่าอยู่ดี ซึ่งควรจะแลกกันนะว่านะ เรากลายเป็นให้เขาฝ่ายเดียว ก็คือเราตอนนี้ง้อเขา แต่เขายังไงเขาจะง้อเราหรือเปล่า เพราะว่าคนไทยก็ไปแสวงบุญที่เมกกะที่ซาอุดิอาระเบียก็เยอะใช่ไหมครับ เขาจะยกเว้นให้เรื่องนี้ไหม ถ้าให้ก็เป็นสิ่งที่ดีว่าเราอาจจะได้ไปเที่ยวซาอุแบบฟรีวีซ่าก็ได้ ก็ติดตามกันดู แต่ในข่าวนี้จะพูดถึงเรื่องของทางการไทยจะ เอ่อ ขยายวีซ่าหรือจะยก ยกเลิกค่าธรรมเนียมอะไรก่อน ก็คือเหตุผลคือเราต้องการให้ เอ่อ ชาวต่างชาติเนี่ย ก็คือใครที่ขอวีซ่าเข้ามาเนี่ย อย่างเช่นท่องเที่ยว ที อาร์ หรือยังไงอะไรเงี้ย ก็จะต้องเป็นเลือกแบบซิงเกิลหรือ multiple อีก ซึ่งซิงเกิลก็หมายความว่าเข้ามาแล้ว ถ้าออกจากไทยไปเมื่อไหร่ถือว่าหมดสิทธิ์วีซ่าเลย ซึ่งตรงนั้นไม่ถูกต้อง แต่ถ้าเกิดคิดจะขอ multiple คือเข้าออกได้หลายรอบ เอ่อ โดยที่ยังอยู่ในระยะเวลาวีซ่า ก็จะเสียค่าธรรมเนียมแพง แล้วก็หลักฐานก็ต้องส่งเยอะ ทำไม เอ่อ ปกติขอวีซ่าที่อื่น หลักฐานเหมือนกันหมด แค่ว่าจะให้เป็นซิงเกิลหรือ multiple ก็แล้วแต่สถานทูต แต่จะจ่ายค่าอะไรหรือเอกสารอะไรเหมือนกัน แต่ของไทยถ้าใครจะเลือก multiple แล้วขอวีซ่าเข้ามา ก็จะต้องมีเอกสารเยอะและจ่ายค่าธรรมเนียมแพง ซึ่งตรงนี้ไม่สมเหตุสมผล ครับ ก็มาตามข่าวนะครับ อันนี้คือเป็นขั้นตอนของการเตรียมเสนอนะครับ แต่ยังไม่ได้ระบุว่าจะให้เมื่อไหร่ ก็คือข้อเสนอนี้ก็มาจาก ทั้งการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย แล้วก็ผู้ประกอบการท่องเที่ยวต่างๆ เพราะว่าอย่างที่อ๊อฟเคยพูดน่ะ แค่เลิก Thailand Pass เลิกตรวจอะไร Test and Go ยังไม่พอ ต้องให้โปรโมชั่น นี่คงจะเป็นโปรโมชั่นที่เราไม่ได้เสียอะไรเลยนะ เราถ้าเราเลิกค่าธรรมเนียมเราอาจจะ รัฐอาจจะเสียไอ้เรื่องของรายได้จากค่าธรรมเนียมไป แต่มันก็ไม่เยอะ เพราะว่าเราให้ฟรีวีซ่าเขาอยู่แล้วนี่ ฉะนั้นคนส่วนใหญ่อะอ๊อฟว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยก็ว่าได้คือเข้ามาแบบฟรีวีซ่าอยู่แล้ว ฉะนั้นอ๊อฟว่ามันไม่ได้เสียอะไรมาก แล้วก็ประเทศที่เราไม่เคยให้เขาได้ฟรีวีซ่าเนี่ย เราควรจะให้ทั้งโลกนะอ๊อฟว่านะ ไม่ควรจะมากีดกันว่า เพราะว่าประเทศในเอเชียใต้เนี่ย คือใครจะรู้แม้แต่อินเดียเนี่ยก็ไม่ได้ฟรีวีซ่า จีนที่มาเที่ยวเราอันดับหนึ่งก็ไม่ได้ฟรีวีซ่า อินเดียได้วีซ่า on arrival จีนก็วีซ่า on arrival คือต้องมาทำที่สนามบิน จ่ายตังค์แพงแล้วยังอยู่ได้แค่ สิบสี่ วัน คิดดูแล้วกัน ฟรีวีซ่าเนี่ยยังสามารถต่ออายุได้นะครับ ฉะนั้นใครที่เข้ามาแบบฟรีวีซ่าต่อได้อีก สามสิบ วันที่ตม.ใกล้บ้าน โดยที่จ่าย หนึ่งพันเก้าร้อย แต่วีซ่า on arrival ก็ต่อได้ แต่ต่อได้อีก เจ็ด วัน คิดดูแล้วกัน <laughs> มันคือความไม่ยุติธรรม ฉะนั้นเราควรจะให้ทั้งโลก ก็อาจจะไม่ถึงขั้นต้องทั้งโลกก็ได้ แต่ออฟจากที่ออฟได้ เอ่อมีคนมาถามเรื่องวีซ่าอะไรเนี่ยนะออฟรู้สึกว่าบางประเทศที่เขาควรจะได้เนี่ยนะ แต่กลับไม่ได้ หรือบางประเทศที่ไม่มีสถานทูตไทยอยู่เนี่ย ต้องเดินทางไกลเพื่อจะมาขอวีซ่าเข้าไทย ซึ่งมันก็จะเป็นเรื่องที่ยากลำบากมาก ก็คือบางประเทศควรจะได้ อ่า ใครจะรู้ไต้หวันไม่ได้ฟรีวีซ่านะ เอาเป็นว่าก็ปรับเพิ่มจำนวนประเทศ ที่มันควรจะได้เพิ่มเติมอีกก็แล้วกันนะครับ อันนี้คือน่าจะทำ ก็คือเป็นโปรโมชั่นที่ไม่ค่อยได้เสียอะไรมากเท่าไหร่ คือโดยรวมจุดประสงค์คือจะทำอย่างไรให้คนที่เขาอยากมาเนี่ยได้เข้ามาหาได้เข้ามาเที่ยวเราได้ง่ายขึ้น เพราะว่าประเทศที่เคยไม่ได้อย่างซาอุดิอาระเบียเนี่ยเคยไม่ได้ฟรีวีซ่าเคยต้องขอวีซ่าใช่ไหมประเทศก็ใหญ่โตมโหฬารแต่ว่าการจะขอวีซ่าเข้าไทยนั้นจะต้องมาติดต่อที่สถานทูตที่อยู่ที่เมืองหลวง ฉะนั้นกลายเป็นว่าใครที่อยู่ไกลมากก็จะไม่ค่อยสะดวก ตรงนี้มาตามข่าวก่อนนะครับ ก็คือผู้ประกอบการท่องเที่ยวก็ได้คุยกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยแล้วว่าจะเสนอเรื่องของการยกเว้นวีซ่าให้คนที่เดินทางเข้ามาจากต่างประเทศ แล้วก็ได้ขยายเวลาวีซ่า คือหมายถึงว่าอยากให้ประเทศที่ไม่ปกติไม่ได้ฟรีวีซ่าเนี่ยให้ได้ฟรีวีซ่า แล้วก็ประเทศที่ได้ฟรีวีซ่าอยู่แล้วก็จะให้ขยาย เพิ่มจากสามสิบเป็นสี่สิบห้าวันคือคนที่ไม่ได้ก็อยากจะให้ได้มากขึ้น คนที่เคยคนที่ได้อยู่แล้วก็จะให้ได้อยู่นานขึ้นก็คือถ้าถ้าทำได้ก็อาจจะเป็นช่วงครึ่งหลังของปีนี้ ก็คือเป็นการประชุมของการท่องเที่ยวและผู้ประกอบการ องค์การท่องเที่ยวไม่ใช่แค่เป็น อะไรนะเป็นแต่ละรายแต่เป็นเป็นเอ่อองค์กรเลยเยอะแยะมากมาย สุดท้ายแล้วเพื่อจะส่ง ข้อเสนอห้าข้อให้กับทางสบค ได้ตัดสินใจกันในอาทิตย์หน้า อาทิตย์หน้าแล้วนะครับ นี่ไงนักท่องเที่ยวทุกคนควรได้รับการปฏิบัติอย่างเท่าเทียมกัน ถ้าเป็นไปได้เราควรจะยกเว้นค่าธรรมเนียมวีซ่าสำหรับ multiple entry อย่างที่บอกอะถึงขอวีซ่าเข้ามาแต่ว่า multiple เนี่ยค่าวีซ่าแพงกว่ากันกว่าซิงเกิลหลายเท่าคือซิงเกิลเข้ามาแล้วก็คือถ้าออกไปคือหมดสิทธิ์ต่อให้ยังเหลือวันอยู่ก็ตามก็คือเข้าได้ครั้งเดียวตามชื่อแต่พอเป็น multiple ค่าธรรมเนียมแพงแล้วก็แถมยังต้องมีเอกสารมากกว่าซิงเกิลเยอะด้วยทำไมก็ไม่รู้ ฉะนั้นถ้ากรณีขอวีซ่าเข้ามาก็คือคนที่ต้องการอยู่นานขึ้นกว่ากว่า กว่าฟรีวีซ่าเนี่ยก็ควรจะยกเว้นค่าวีซ่าให้ เพื่อที่จะก็พอเป็น multiple แล้วเนี่ยคือเข้าออกได้หลายรอบเนี่ยคือเข้ามาแล้วออกไปแล้วก็สามารถกลับเข้ามาใหม่โดยที่ไม่เสียสิทธิ์วีซ่าเนี่ยเพราะว่าจะให้โอกาสเขาได้ไปเที่ยวประเทศเพื่อนบ้าน ในทริปเดียวกันหมายถึงว่าเขาบินมาไกลๆเนี่ยเขามาลงไทยเสร็จแล้วเขาก็ไปเที่ยวประเทศเพื่อนบ้านแล้วกลับเข้ามาไทยได้เนี่ย มันควรจะเป็นแบบนั้น เพราะว่าตามพฤติกรรมแล้วเนี่ยนักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยเขาไม่ได้มาเราแค่แค่เจ้าเดียว เขาตั้งใจจะไปที่อื่นด้วยแล้วถ้าในเมื่อเขาเข้ามาเราแล้วเนี่ยแล้วเขาก็ออกไปเมื่อไหร่เขาก็เสียสิทธิ์วีซ่าเนี่ยเขาก็ลำบากใจที่จะตัดสินใจว่าจะยังไงดีแล้วก็นี่ยังเป็นการ โอกาสที่ดีที่เราจะได้แสดงความเป็นผู้นำในกลุ่มประเทศ ซี แอล เอ็ม วี ซี แอล เอ็ม วี ก็คือประเทศในกลุ่มนี่แหละไทยแล้วก็ประเทศที่อยู่ใกล้ๆกัน เอ่อก็ ซี แอล C มาจากแคนโบเดีย L ก็มาจากลาว M มาจากเมียนมาแล้วก็ V ก็เวียดนาม ตรงนี้บอกอยู่แล้วนี่หว่าเออณปัจจุบัน ไทยให้การยกเว้นวีซ่าคือเรียกว่าฟรีวีซ่ากับห้าสิบหกประเทศ ก็คือหมายความว่าประเทศพลเมืองของประเทศเหล่านี้ ย้ำว่าเฉพาะพลเมืองนะครับถ้าเป็นไม่ใช่พลเมืองแต่อยู่ประเทศนั้นๆเนี่ย ก็ไม่เกี่ยว หรือถ้าไม่ใช่พลเมืองประเทศนั้นแต่ต้องการขอวีซ่าจากสถานทูตไทยในประเทศนั้นจะต้องมีวีซ่าถาวรประเทศนั้นหรือจะต้องทำงานประเทศนั้นถึงจะขอได้ก็คือโดยหลักการแล้วจะต้องขอวีซ่าไทยที่ประเทศตัวเอง อ่าแต่แต่เรื่องของการยกเว้นวีซ่าห้าสิบหกประเทศหมายความว่าพลเมืองของห้าสิบหกประเทศไม่ต้องขอวีซ่าหรือต้องจ่ายค่าธรรมเนียมใดๆแต่ว่าระยะเวลาฟรีวีซ่าจะอยู่ได้จำกัดอยู่ที่สามสิบวัน แต่ประเด็นคือ ประเทศที่เขามีศักยภาพที่หมายถึงว่าคนมีกระตังที่อยากจะมาเที่ยวเราอย่างเช่นอินเดีย แต่ว่ายังต้องขอวีซ่าเข้ามา ถ้าอยากจะอยู่นาน ก็คนอินเดียอยากอยู่นานก็จะต้องขอวีซ่าท่องเที่ยว ที อาร์ ที่จะอยู่ได้หกสิบวันแล้วก็ต่ออายุได้อีกหนึ่งครั้งคือสามสิบวันรวมแล้วไม่เกินเก้าสิบวัน ไม่ได้ฟรีวีซ่า หรือถ้าจะให้สะดวกขึ้นอีกนิดนึงอินเดียอยากจะเข้ามาเร็วเพราะว่าการขอวีซ่าเนี่ยต้องใช้เวลา ต้องรอกันนาน เอ่อ บางประเทศก็ คือหมายถึงว่าถ้าเราประเทศไหนให้ไปติดต่อสถานทูตโดยตรงเนี่ยก็จะไม่กี่วันหลังจากนั้นก็จะทราบผลแต่ถ้าเกิดประเทศไหนที่อย่างเช่น ให้ขอทางออนไลน์อย่างเดียวอย่างเช่นยุโรปต่างๆตอนนี้ขอทางออนไลน์ สถานทูตไม่ให้ติดต่อโดยตรงแล้วเนี่ยจะใช้เวลารอค่อนข้างนานเป็นหลายอาทิตย์ อ่าฉะนั้น คือคือประเทศที่ได้ ฟรีวีซ่าก็สามารถขอวีซ่าปกติแต่ประเทศที่ไม่ได้ฟรีวีซ่าก็จะทำได้เฉพาะวีซ่า on arrival ก็คือเพิ่มเติมเข้ามาซึ่งจะสาแต่สามารถมาทำที่สนามบิน ก็จะมีสนามบินในไทยอ่ะก็จะมีค่าวีซ่า on arrival อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย แต่จะอยู่ได้มากที่สุดแค่สิบห้าวันคิดดูแล้วกันจ่ายค่าธรรมเนียมแพง คือแพงกว่าประเทศที่เขาขอวีซ่าตามปกติ แล้วก็ยังอยู่ได้แค่สิบห้าวัน แล้วก็ถึงแม้จะได้ฟรีวีซ่าที่จำกัดเวลาแค่สามสิบวันก็จะ เหมือนถูกจำกัด เพราะว่า เอ่อการอย่างที่เราบอกอ่ะนิสัยของคนมาเที่ยวโดยเฉพาะคนมาไกลอ่ะเขาก็อยากเอาคุ้มฉะนั้นเขาก็อยากจะไปหลายประเทศ แล้ว เขาก็กังวล เพราะว่าเข้ามาไทยแล้วออกไปก็จะเสียสิทธิ์ โดยเฉพาะคนขอวีซ่าเข้ามา ฉะนั้นคือคนไม่ขอวีซ่าเขาก็ ก็ออกไปแล้วกลับเข้ามาเขาก็ได้ปั๊มอีกรอบหนึ่งอยู่แล้วก็คือจะได้สิทธิ์ของการต่อวีซ่า คือเรามาสามสิบวันแรกปุ๊บแล้วเราออกไปแล้วเรากลับเข้ามาใหม่แล้วก็จะปั๊มใหม่อีกรอบหนึ่งได้อีกสามสิบวันรวมแล้วเป็นสามสิบบวกสามสิบคือไม่เกินหกสิบนะครับแต่จะทำได้แบบนี้คือปีละสองรอบ อ่าแล้วทีนี้การใช้จ่ายปกติแล้วเนี่ย เขาอยากให้มันเพิ่มขึ้นจาก สี่หมื่นเจ็ดพัน ต่อทริปที่มาไทยเนี่ยเป็น เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน บาทฉะนั้นก็จะพยายามจูงใจมากขึ้น คือค่าเฉพาะประเทศที่ต้องขอวีซ่าเนี่ยค่าธรรมเนียมวีซ่าแค่คือกรณีขอวีซ่าท่องเที่ยว ที อาร์ นะค่าธรรมเนียมวีซ่าจะประมาณ ประมาณสามสิบ ยู เอส ก็ประมาณ หนึ่งพัน บาทเนี่ย เหมือนจะไม่เยอะแต่ว่า มันก็ ถ้าเกิดเขาไม่ต้องจ่ายเนี่ยในเรื่องนั้นเนี่ย เขาก็อาจจะอยากจะใช้เงินใช้จ่ายเงินมากขึ้นเมื่อเข้ามาที่ประเทศไทย ก็จะทำให้ฟื้นฟูเศรษฐกิจมากยิ่งขึ้น คือบอกแล้วว่าเราต้องการนักจำนวนนักท่องเที่ยว <laughs> ไอ้ที่เคยบอกว่าเอาคุณภาพเอาจำนวนน้อยจ่ายหนักอะไรเนี่ยมัน เฉพาะระยะสั้นนี้มันเป็นมันเป็นไปได้ยาก คือเรื่องของการขยายเวลาวีซ่าของฟรีวีซ่าจาก สามสิบ เป็น สี่สิบห้า วันเนี่ย เราเคยไทยเคยให้มาก่อนในช่วงที่ยังต้องมีการกักตัว สิบสี่ คืนอยู่ เหตุผลเพราะว่าแหมแค่มากักตัวก็ สิบสี่ แล้วอะ แล้วหากเวลากักตัวไปก็เหลืออีกแค่ประมาณ สอง สัปดาห์กว่าๆ ใครจะอยากมา ตอนนั้นเรายังกักเล่นกักตัวอยู่ เราก็เลยขยายให้เป็นกรณีพิเศษ คือหัก สี่สิบห้า วันเนี่ยหักวันกักตัวไปก็ยังเหลือ สามสิบ วันเท่าเดิมไง แต่ตอนหลังเนี่ยพอเรากักตัวน้อยลงแล้วเนี่ยเราก็เลิกไปแล้วก็ให้แค่ สามสิบ วันเหมือนเดิม ซึ่งทางผู้ประกอบการท่องเที่ยวเนี่ยเขาอยากจะให้กลับมา สี่สิบห้า เหมือนเดิม แล้วก็เสนอเพิ่มอีกว่าควรจะแก้เงื่อนไขวีซ่า เอ่อของวีซ่าท่องเที่ยวเพราะว่ามันชักจะขลังลงน้อยน้อยลงทุกที เพราะว่าถ้าฟรีวีซ่ายังได้ สี่สิบห้า แล้วก็ยังขยายต่อได้อีก สามสิบ วันรวมเป็น เจ็ดสิบห้า วันเนี่ยใครจะขอวีซ่าท่องเที่ยวเข้ามา เพราะวีซ่าท่องเที่ยวก็คืออยู่ได้ หกสิบ วัน แล้วก็ต่ออีก สามสิบ วันเป็น เก้าสิบ ห่างกันแค่ สิบห้า วันเองใครจะขอ ฉะนั้นควรจะขยายเวลาวีซ่าท่องเที่ยวเป็นเอ่อจาก หกสิบ วันเป็น เก้าสิบ วัน แล้วต่อได้อีก สามสิบ วันเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ วันด้วย คือคนที่เขาเอ่อเจ็ดสิบห้า วันเนี่ยก็โอเคสำหรับคนที่ได้ฟรีวีซ่า แต่บางคนเขาอยากจะอยู่นานกว่า เจ็ดสิบห้า เขาก็จะลำบากใจแล้ว โอ้ย อยากอยู่นานกว่า เจ็ดสิบห้า แต่มันก็ได้ไม่เกิน เก้าสิบ นะ แล้วเพิ่มอีกแค่ สิบห้า วัน แต่ต้องรอหลายอาทิตย์ แถมยังต้องส่งเอกสารอีก เออ ตกลงเราก็จะต่อให้ได้ขยายเป็น สี่สิบห้า วัน เราก็จะจำกัดอยู่ในประเทศไทยได้ไม่เกิน เจ็ดสิบห้า วันสินะ ก็ทางผู้ประกอบการก็บอกว่าเห็นด้วยอย่างยิ่งที่จะยกเว้นค่าธรรมเนียมวีซ่าให้สำให้สำหรับคนที่ต้องขอวีซ่า และเพิ่มเติมก็คือคนที่ การขยายระยะเวลาสำหรับคนที่ ฟรีวีซ่า มาจากประเทศฟรีวีซ่าและคนที่ต้องขอวีซ่า on arrival ก็ควรจะยกเว้นค่าธรรมเนียม ต้องขยายให้วีซ่า on arrival ด้วยสิ อุตส่าห์ มา <laughs> ทำวีซ่าที่สนามบินใช่ไหมก็น่าจะขยายให้เป็น สามสิบ แล้วก็ไอ้ฟรีวีซ่าก็เป็น สี่สิบห้า ก็คือการเพิ่มจำนวนวันเนี่ยก็หมายความว่าคนต่างชาติก็จะได้อยู่นานขึ้น ก็จะมีการใช้จ่ายมากขึ้น แล้วไม่ใช่เฉพาะเรื่องวีซ่า เรื่อง ไม่ต้องใส่แมสก็ควรจะยกเลิก เอ้ย เรื่องใส่แมสก็ควรจะยกเลิก เราจะต้องกลายเป็น mask free country ประเทศที่ปลอดการใส่แมส อาจจะทำแค่แนะนำให้ใส่เฉพาะบางพื้นที่ อย่างเช่นในร่มบางจุดเท่านั้น แล้วก็ผู้ประกอบการอย่างเช่นภัตตาคารหรืออื่นๆ ก็ควรจะมีสิทธิ์ตัดสินใจได้เองว่าเขาจะให้พนักงานใส่หรือไม่ใส่ ติดสิทธิ์ในการตัดสินใจไม่ใช่ว่าคุณไปขู่เขาด้วยนะ อ่า อย่างตอนนี้มีโควิด free setting วี ยู ซี เอ อะไรเนี่ย เขาก็ยังกังวลว่า เออ ถ้าเกิดไม่ให้ใส่แล้วมันจะมีปัญหาทีหลังงั้นให้ใส่ไว้ก่อนดีกว่า อย่างเงี้ยมันก็จะไม่ใช่อิสระจริง ฉะนั้นต้องเลิกมาตรการ ยุ่งยากด้วย แล้วแน่นอนว่าการประชุมรอบนี้กระทรวงท่องเที่ยวก็ที่จะเสนอยกเลิก Thailand Pass แน่นอนเพราะว่าทาง องค์กรเอกชนต่างๆเขาก็เสนอกันมาตั้งนานแล้ว ก็คือถ้าเรายกเลิก Thailand Pass ก็จะเหลือแค่ว่าจะต้องโชว์ใบฉีดวัคซีนกับประกัน อ๋อยังมีประกันอยู่นะก็คุณอยากให้ซื้ออ่ะก็ก็ก็ เขาก็โชว์ก็ให้เขาซื้อก็ได้แต่ว่ายกยกเลิก Thailand Pass แล้วก็ตอนบินก็คือโชว์ใบฉีดวัคซีนและประกัน จริงๆประกันก็ไม่ควร คือถึงแม้ว่าชาวต่างชาติจากประเทศเจริญแล้วทั้งหลายเขาจะมีประกันอยู่แล้วแต่ก็แต่จริงๆก็ไม่ควร เพราะว่ามันก็ก็ยังมีขั้นตอนอยู่ดีใช่ไหมที่จะต้องจ่ายอะไรสักอย่างอุตส่าห์ยกเว้นค่าวีซ่าให้เออก็ยังยังยังจะมีประกันอยู่อีกก็ มันก็ยังเป็นตัวขัดขวางอยู่นิดนึง คือเรื่องประกันเนี่ยแค่คิดว่าเราก็ควรจริงๆเรามีสถิติอยู่แล้วเราเสียค่าใช้จ่ายกับการที่รักษาฟรีให้ต่างชาติเนี่ยหมายถึงก่อนโควิดก็ประมาณปีละไม่ถึงสี่ร้อยล้านบาทเทียบกับรายได้การท่องเที่ยวทั้งหมดสองล้านล้านกว่าบาทที่เราเคยได้มาถือว่าเป็นสัดส่วนที่น้อยมากก็เหมือนกับที่เราบอกว่าคนมาจากต่างประเทศมีเชื้อเข้ามาแค่น้อยมากถ้า ศูนย์จุดเท่าไหร่เปอร์เซ็นต์ถ้าเทียบกับการแพร่เชื้อกันเองในประเทศนี่ก็เหมือนกันต่อให้มีคนที่เขามีปัญหาไม่มี ค่าใช้จ่ายในการรักษาไม่มีประกันแต่ก็เป็นจำนวนที่น้อยมากถ้าเทียบกับคนทั้งหมดนะครับฉะนั้นเราก็ไม่ควรจะมาซีเรียสเรื่องนี้เกินไป มันก็แค่ว่าถ้าใครมีที่มีประกันอยู่แล้วก็จะได้รับการรักษาที่ดีกว่า อยู่เอกชนหรืออยู่โรงพยาบาลที่ดีกว่าก็แค่นั้นเอง คนที่ไม่มีประกันแล้วเขาก็ไม่มีค่ารักษาก็คือก็เป็นโรงพยาบาลรัฐตามปกติก็ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร ก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับไม่ได้บอกว่าถูกนะครับก็ตอนนี้เพื่อนๆฟังแล้วคิดเห็นยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์ได้ที่ใต้วิดีโอนะครับขอบคุณที่รับฟังนะครับ